นี่ เอามาอยู่ที่ไหนมาเนี่ยเอา Backroom เปล่าวะ สี่คูณร้อยครับพี่น้อง นี่นี่ นี่ อืมกูไม่ถูกกับสถานที่นี้หายตัว ไม่ผ่าน เอ๊ะเดี๋ยวนะกูอยู่ที่ไหนมาเนี่ยโอ้ยผี วิ่งสี่คูณร้อยต่อครับพี่น้อง หลับสบายไม่ผ่าน นี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย สี่คูณร้อย อาจจะโอ้ กูรอด นี่เล่นไพ่สนุกสนุกอ่ะของมึงเล่นไพ่ใช่ไหมอ่ะอะไรของมันวะ เออ ไม่ผ่าน อืมมาแล้ว ฮี